สวัสดีนะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะคะ ทุกทุกท่านนะคะ วันนี้วันเข้าพรรษานะคะ ขอให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ สุขภาพพลานามัยแข็งแรงนะคะ อายุมั่นขวัญยืนนะคะทำกิจการใดนะคะขอให้ท่านรุ่งเรืองนะคะ รุ่งเรืองแล้วก็รุ่งเรืองอีก ยิ่งยิ่งขึ้นนะคะ ตอนนี้นะคะวิกฤตโควิดระบาดมากเลยนะคะ ขอให้คุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านนะคะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ จะไปไหนนะคะ ขอให้คุณพ่อคุณแม่ ใส่แมสพกเย็น แอลกอฮอล์ล้างมือตลอดนะคะเจลล้างมือตลอดนะคะ วันนี้นะคะตั้งแต่เช้านะคะก็ฝนตกนะคะ ก็ไม่ได้เอาน้องๆทั้งสามเชือกนะคะ ไปผูกไว้ในข้างในนะคะกันแดดนะคะ วันนี้ก็อยู่ข้างนอกนะคะ เพราะแดดไม่ร้อนนะคะ แต่น้องก็ต้องโดนฝนนะคะ เพราะไม่มีที่กันฝนนะคะ เพราะไม่ได้เอาไปไว้ข้างหน้านะคะ ข้างหน้าบริษัทถ้าเราเอาไปไว้นะคะ เราก็ต้องไปนอนเฝ้าเขาตลอดนะคะ เผื่อเขาจะหยิบโน่นหยิบนี่ทำของ ที่อยู่ใกล้ๆมือนะคะ น้องๆช้างเขาก็ ถ้าเขาอยู่นะคะมีอะไรใกล้ๆมือเป็นกิจวัตรของช้างนะคะ เห็นอะไรอยู่ใกล้ๆมือนะคะ เขาก็ต้องหยิบมานะคะเผื่อทำของเสียหาย แล้วก็ แม่ควานพ่อควานก็ต้องทำงานนะคะ ถ้าไปนั่งเฝ้าเขาทั้งวันก็ไม่ได้นะคะ เข้าพรรษาแล้วนะคะ เข้าพรรษาแล้วขอให้ทุกท่านนะคะ มีสุขภาพพระนามัยแข็งแรงนะคะ อย่าได้มีเจ็บป่วยไข้นะคะ ขอให้ผ่านวิกฤตโควิดนี้ไป ด้วยกันทั้ง ช้างทั้ง แม่ควานทั้งพ่อควานและทั้งแม่แม่ FC ทุกท่าน ไปด้วยดีนะคะ นี่ก็น้องประกายแก้วนะคะ น้องประกายแก้ว แล้วก็แม่ใบเฟิร์นนะคะ อันนี้น้องทรัพย์มงคลก็นิ่งๆหนีเลยนะคะ กินหญ้าไปเรื่อยๆนะคะ จากที่ตานะคะ ก็ได้ตัด หญ้ามาให้ น้องทรัพย์มงคลนะคะ เป็นหนึ่งคันรถนะคะ อาหมี นอนทำอะไร ลุกขึ้นมานอนหลับต่อเลยนะคะ อาหมีลุกขึ้นมานอนหลับต่อเลย มันจะนอนเฝ้าอะไรนะฮะ ทำไมไม่ไปนอนในร่มนะคะ <laughs> นอนอยู่ใกล้ๆกับ น้องทรัพย์มงคลนะคะ อาหมีก็นอนอยู่ใกล้ๆน้องทรัพย์มงคล ดูสินอนหลับสบายเลยนะคะคุณพ่อคุณแม่ ไม่ยอมตื่นเลยนะคะหลับอย่างสบายเลย หมี หลับสบายเนาะ เฝ้าทรัพย์มงคลไว้เหรอ นอนเฝ้าทรัพย์มงคลเลยนะหมี นี่ค่ะ นอนอย่างสบายเลยนะคะ ทำเท่าไหร่เขาก็ไม่ตื่นเลยนะคะ อยู่ใกล้ๆกันน้องทรัพย์มงคลผูกไว้นะคะ ก็ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งต่อๆนะคะ ช่องตาอวยทรัพย์มงคลครับ นี่ก็ เป็นผักสวนครัวนะคะเราก็ปลูกไว้กินเองนะคะคุณพ่อคุณแม่คะปลูกไว้กินเองนะคะปลอดสารพิษนะคะ ถั่วนะคะถั่วก็กำลังปลูกขึ้นนะคะกำลังปลูกนะคะ กำลังปลูกนะคะกำลังขึ้นนะคะยังไม่ ออกลูกเลยนะคะ ก็อยู่ก็ปลูกผักสวนครัวไว้กินนะคะ ไว้กินนะคะปลอดสารพิษนะคะเราไปซื้อข้างนอกนะคะก็ไม่รู้ เขาใช้ยาเร่งขนาดไหนเนาะคะ เพราะทุกวันนี้นะคะ ก็มีแต่โรคร้าย เยอะมากเลยนะคะ ลูกควานเขาประกายแก้วก็เอาหญ้าให้ประกายแก้วนะคะ ทรัพย์มงคลก็กินหญ้าไปเรื่อยๆนะคะกินหญ้าไปเรื่อยๆค่ะ เขาชื่อไอหมีนะคะชื่อไอหมีค่ะ หมี พอตกกลางคืนเขาก็ไปเที่ยวสาวมานะคะ พอตกกลางวันนะคะก็มานอนหลับปุ๋ยอยู่ ตอนนี้เขาติดสาวอยู่นะคะ ติดสาววันสองวันเลยนะคะเพิ่งกลับบ้านมาค่ะ เดินหาแต่ผู้สาวเลยนะคะเพิ่งกลับมาบ้านอยู่บ้านนะคะ2-3 วันเพิ่งกลับมาอยู่บ้านนะคะ ทรัพย์มงคล สวัสดีหรือยังเนี่ย ยังไม่สวัสดีเลยนะคะ ชาว โอนสวัสดีก่อนเร็ว สวัสดีสวยๆเร็ว สวยๆเลยยัง สวยๆสวยๆก่อน สวยๆเร็ว สวยๆสวัสดีครับ ครับก่อนเร็ว สวัสดีครับ ครับก่อนครับ เสียงดังค่ะนี้ สวยกว่านี้อ่ะสายบัวยังไงน่ะ สายบัวสายบัว ลูกไก่ก็เดินเต็มไปหมดเลยนะคะ มีลูกไก่ด้วยนะคะ เดินไปเดินมา เลิกหลับหรือยังฮะอาหมี หมีเลิกหลับหรือยัง หลับอิ่มแล้วเหรอ ไม่หลับต่อเหรอหมี ทำไมไม่หลับต่อ แหมเดินหาผู้สาวมานะคะพอตกกลางวันก็หลับเองนะเอง วันนี้ไม่ไปหาผู้สาวเหรอ ติดผู้สาว วันนี้สงสัยเหนื่อยแล้วมั้งใช่ไหม ถึงได้อยู่บ้านวันนี้ถึงได้อยู่บ้าน ไปหาผู้สาวมาวันนี้เหนื่อย เหนื่อยแล้วสงสัยหมดแรงแล้วนะคะ มานอนอยู่บ้าน อย่างหงอยๆเลยนะคะ นอนแบบหงอยๆนั่งอยู่แบบหงอยๆเลย จ๊ะเอ๊ะ อามีจ๊ะเอ๊ะ ทันแล้วสิเนี่ย สงสัยมีหมัดเนี่ย โอ้แมงขี้ช้างก็เข้าหูเนี่ย ฝากคุณพ่อคุณแม่นะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่องตาอวยทรัพย์มงคลต่อๆนะคะ เดี๋ยวก็มาพบกับน้องทรัพย์มงคลใหม่นะคะ ตอนนี้ก็ พบกับน้องแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวติดตามน้องใหม่นะคะ วันนี้สวัสดีนะคะ